สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับกลับมาพบสาระดีๆด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับทุกวันอังคารเวลา 11 นาฬิกาครับประเด็นวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับหลายท่านคงอยากจะรู้นะครับว่าการพัฒนาการแพทย์แผนไทยนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับกับประเด็นหัวข้อวันนี้นะครับ 3I 1D การจัดการสุขภาพการแพทย์แผนไทยเพื่อยกระดับการบริการในยุคดิจิทัล มีความสำคัญอย่างไรนะครับวันนี้ผมอยู่กับวิทยากรทั้งสองท่านนะครับท่านแรกนะครับแพทย์แผนไทยประยุกต์สุวิมลสุมนตรีนะครับแพทย์แผนไทยชำนาญการครับสวัสดีครับคุณหมอปุ๊กครับอีกท่านหนึ่งนะครับแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับกนกวรรณหัวไผ่แพทย์แผนไทยปฏิบัติการครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทั้งสองท่านนะครับมาจากกองวิชาการและแผนงานกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับเอาเลยครับหัวข้อที่สนใจวันนี้ 3I 1D การจัดการสุขภาพการแพทย์แผนไทยเพื่อยกระดับการบริการในยุคดิจิทัลอย่างยั่งยืน
ค่ะ
นะครับเอาละครับมาที่คุณหมอปอก่อนเลยนะครับต้องอยากจะทราบว่าหลักการ
ค่ะ
3I 1D ถือว่าเป็นมิติใหม่ในการบริหารการแพทย์แผนไทยนะครับมีความสำคัญในการจัดการสุขภาพการแพทย์แผนไทยอย่างไรบ้างครับตรงนี้
ค่ะต้องพูดถึงแต่ก่อนก่อนนะ
ครับ
ในเรื่องของวิวัฒนาการการแพทย์แผนไทย
<coughs> อืม
ในอดีตนะคะพี่เอกกว่าเราที่จะแบบว่าไอหนึ่งแคลกเนี่ย
ครับ อืม
อ่ะไม่ใช่ว่าไปเปิดตู้ยาแล้วเจอยาอ้าวนี่ไงนี่ไง
อย่างผมเนี่ย ใช่
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปหาสมุนไพรนะคะแล้วก็ต้องผ่านวิธีการแต่ก่อนก็จะต้องเป็นการต้ม
ครับ ครับ อืม อืม
เป็นวิธีการที่จะต้องแบบทำด้วยตนเองนะคะอันนี้อาจจะยุ่งยากนิดนึงซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการ
อืม ต้องก่อไฟต้องใส่หม้อดินเข้าป่าวันหนึ่งบางทีก็หาไม่ได้นะครับอันนี้ต้องบอกว่ายาวบางทีต้องใช้เวลานิดนึงตรงนี้ครับ
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้ก็จะคือเป็นความแบบว่ายุ่งยากในอดีตนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีการพัฒนาแต่ว่ามันเป็นการพัฒนายังไงเดี๋ยวปอจะพาไปดูค่ะ
อืม ครับผม อืม ครับผม
ก็คือเราใช้ในเรื่องของ3หลัก 3I 1D เนี่ยแหละค่ะในการพัฒนามาจนถึงปัจจุบันนะคะ
อืมครับ
I แรกค่ะพี่เอก็คือ integrity
อืม
integrity คืออะไรก็คือการสร้างความเชื่อมั่นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการส่งเสริมนะคะให้เกิดการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมถามว่าถ้าเราจะใช้การดูแลสุขภาพเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ
เราจะต้องเกิดอะไรก่อน
เกิดความเชื่อมั่น
ใช่ค่ะเราจะต้องเกิดความเชื่อมั่นนะคะแต่ว่าความเชื่อมั่นเนี้ยมันจะเกิดขึ้นจากการที่เรานะคะมีการพัฒนาองค์ความรู้นะคะต่อยอดืผ่านกระบวนการวิจัยนะคะแล้วก็ข้อมูลทางสุขภาพต่างๆอันเนี้ยเราจะต้องพัฒนาให้มีความปลอดภัยแล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะคะหรือว่าพัฒนาอย่างรูปแบบยา
อ ม ครับ อืม
ต่างๆ
ครับ
แต่ก่อนก็เป็นอีกแบบนึงเดี๋ยวนี้ก็เป็นอีกแบบนึง
อืม ต้องถือว่าเขาพัฒนากันมาเป็นระบบเลยตรงนี้ครับ
ใช่ค่ะโดยผ่านการวิจัยการศึกษาข้อมูลต่างๆอย่างเช่นพี่เอกเคยได้ยินเรื่องของขมิ้นชันไหมคะ
เคยครับ
ขมิ้นชันเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเอ้ยมันแก้ท้องอืดท้องเฟ้อใช่ไหมคะในอดีตเราจะรู้ว่าถ้าเรามีอาการอย่างเงี้ยท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยเราจะต้องกินขมิ้นชันแต่ปัจจุบันเนี่ยเขามีการพัฒนาวิจัยนะคะจนค้นพบว่าสารสำคัญในขมิ้นชันเนี่ยนะคะช่วยในเรื่องของบรรเทาอาการปวดเข่าจากโรคข้อเข่าเสื่อมได้ด้วย
อืม อืม โอ้ได้อีก
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือพัฒนามาจากเจ้า
อืม
1D ตัวแรกเนี่ยแหละค่ะ
อืมครับผม
ส่วน D ตัวที่2นะคะก็คือในเรื่อง
ไอตัวที่สองนะครับครับ
I ตัวที่2 ใช่ค่ะ
ครับผม
I ที่ 2นะคะคือ innovation ค่ะ innovation อย่างที่เราทราบกันก็คือในเรื่องของนวัตกรรมนะคะนวัตกรรมเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้าง
อืม อืม
นวัตกรรมเนี่ยมันช่วยให้ชีวิตเราง่ายมากยิ่งขึ้นไงพี่เอกอย่างนวัตกรรมทุกอย่างเลยอย่างไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ในปัจจุบันเนี่ย
ครับผม อืม เดี๋ยวนี้รถยนต์นะครับไม่ต้องสตาร์ทที่มือถือได้เลยเปิดแอร์ในมือ่ถือก็ได้
อ่า ใช ใช่อันนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรม
นะครับ ถือเป็นนวัตกรรมเช่นกันแผนไทยของเราก็ต้องมีนวัตกรรมตรงนี้ครับ
ใช่ค่ะมันช่วย มีใช่ค่ะเพราะว่านวัตกรรมเนี่ยช่วยให้ชีวิตเราง่ายยิ่งขึ้นนะคะ
อืม
นอกจากจะช่วยเรื่องของส่งเสริมเนาะจากภูมิปัญญาในรูปแบบที่เราพูดมาอย่างยาต้มเนี่ยปัจจุบันนะคะก็มีการพัฒนามาเป็นในรูปแบบยาที่ใช้ง่ายขึ้นอย่างเช่นยาแคปซูลนะคะหรือว่ายาอัดเม็ด
อืม ครับ อืม ครับ
เจ็บป่วยเมื่อไหร่เปิดตู้ยาไทยเจอทันทีใช้ได้เลย
ครับ โอ้เดี๋ยวคุณหมอปอก่อนจะเข้าไปถึงอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ผมเคยเห็นนะไปโรงงานยากองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรของเราเนี่ยของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีเครื่องเลยเป็นเครื่องสเปรย์ไดซึ่งเอาสมุนไพรเข้าไปเนาะเอาไปโอ้โหเป็นผงเลยอะออกมาแล้วเขาก็เอามาอัดแคปซูลซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเขาได้มาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ อ่า
GMP
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ด้วย GMP นี่คือปลอดความปลอดภัยละ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็น innovation
เป็น innovation ค่ะซึ่ง innovation เนี่ยมันผ่านกระบวนการที่ทันสมัย
ครับ
เป็นไงคะพอเราเห็นแล้วโอ้โหมันน่าใช้มันสะอาดมันปลอดภัย
เออ จากเราต้มยากันเป็นวันๆเลยนะและปัจจุบันเนี่ยเข้าเครื่องแล้วออกมาเป็นแคปซูลเห
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช้ง่าย
มือนยาจากต่างประเทศทั่วไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังนอกจากจะแบบใช้ง่าย แล้วยังถูกการยอมรับด้วยนะพี่เอกเพราะว่ามันผ่านการคิดค้นผ่านการพัฒนามาแล้วนะคะอย่างในปัจจุบันเนี่ยมียาแผนไทยในบัญชียาหลักเนี่ยมากกว่า100รายการซึ่งครอบคลุมกว่า
ครับอืม อืม อื ม
เป็นกลุ่มโรคต่างๆมากมายนะคะ
ครับ คุณหมอนิดนึงพูดถึงเรื่องยาแผนไทยเข้าบัญชียาหลักท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะสงสัยเคยได้ยินในรายการ
ค่ะ ค่ะ
Seed Channel มาตลอดแล้วว่าเราจะพูดถึงยาในบัญชียาหลักกันเยอะมาก
อ่า ค่ะ
อยากจะขยายความนิดนึงว่าการที่จะเข้าเอายาแผนไทยเข้าสู่บัญชียาหลักได้เนี่ยเขาต้องมีเกณฑ์อะไรถึงว่าถึงจะยอมรับกระทรวงสาธารณสุขโดยอย.ยอมรับออกมาและก็ใช้ได้อย่างปลอดภัยยังไงครับ
อืม ค่ะ ในส่วนของยาในบัญชียาหลักแห่งชาติเนี่ยเราจะมีคณะกรรมการนะคะซึ่งเป็นผู้ที่ทรงคุณวุฒินะคะแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการใช้ยานะคะซึ่งศึกษาในเรื่องของความปลอดภัยในด้านต่างๆนะคะแล้ว
ครับผม อืม อืม
ถึงจะถูกบรรจุเข้ามาในบัญชียาหลักแห่งชาตินะคะ
เขาต้องเข้าไปแบบว่าศึกษาวิจัยวิเคราะห์อย่างที่เราบอกมาในเบื้องต้นแล้ว
ใช่ค่ะต้องผ่านกระบวนการไอแรกสร้างความเชื่อมั่นผ่านการพัฒนาวิจัยต่อยอดค่ะ
อ๋ออืม จนเกิดความมั่นใจและรักษาโรคในกลุ่มแต่ละกลุ่มโรคอาการได้จริงใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะรวมถึงมีความปลอดภัยด้วยนะคะพี่
ถึงจะให้ประชาชนได้ใช้
ใช่แล้วค่ะ
ต้องบอกว่าปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอนค่ะในส่วนของบัญชียาหลักแห่งชาติ
โอ้โห ร้อยกว่ารายการก็ถือว่าเยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะนอกจาก100กว่ารายการที่เราผลักดันเข้าไปนะคะในปัจจุบันเนี่ยเรายังมีการส่งเสริมนะคะเขาเรียกว่ายาสมุนไพรที่ใช้ทดแทนยาแผนปัจจุบันนะคะ
อืม อื
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมด18รายการนะคะ
ม อืมครับ
ครอบคลุมกว่า8กลุ่มอาการนะคะ
ก็อย่างเช่นกลุ่มอาการอะไรบ้างครับคุณหมอ
อย่างท้องอืด
ท้องอืด
ท้องเฟ้อหรือว่าท้องเสียหรือว่าอาการปวดกล้ามเนื้อต่างๆนอกจากยาจะใช้ยารับประทานแล้วเนี่ยยังมียาใช้ภายนอกด้วยยังกลุ่มผิวหนังก็มีอยู่ในส่วนนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ อื ม อ๋อ เอาอย่างนี้เท่าที่สรุปมาเนี่ยก็เหมือนกับแบบว่าอะกลุ่มโรคที่คนส่วนใหญ่เป็นกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมถามนิดนึงถ้าผมไปโรงพยาบาลนะที่มีการให้บริการรักษาแผนไทยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอสามารถสั่งจ่ายให้เลยไหม
สามารถสั่งจ่ายได้ค่ะคือเราต้องบอกว่า ยาพวกนี้มันสามารถสั่งจ่ายได้อยู่แล้วในระบบสุขภาพ
อ๋อถ้าเป็นยาบัญชียาหลักสั่งจ่ายได้เลย
ใช่ค่ะ
30 บาทก็ได้
ใช่ค่ะก็คือจะเบิกจ่ายได้ตามสิทธิ์
สิทธิข้าราชการสิทธิ 30 บาทอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าหมอสั่งจ่ายให้ได้เลยโอ้ตรงนี้ถือว่าพัฒนามาเยอะแล้วเข้าไปในระบบสุขภาพของประเทศแล้วไอที่สองแล้วนะถือว่าที่พูดมาเนี่ยเป็นอินโนเวชันละ
ใช่ค่ะ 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 Innovation อุ้ยพี่เอ็กซ์ลืม
ครับ
Innovation หนึ่งไปไม่ได้เลยล่าสุดคือทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะคะโดยกองพัฒนายาไทยเนี่ย
อ่ะ คือ ครับ อืม
เขาได้พัฒนารูปแบบยา
ครับผม
จากที่เคยเป็นในตำรับตำราคัมภีร์แผนโบราณค่ะเขาเรียกว่ายา
อืม
ยาอดฝิ่นนะคะซึ่งใช้ในกลุ่มผู้ติดยาเสพติดใช่ค่ะพัฒนาจากรูปแบบยาแต่ก่อนที่ต้องเป็นยาต้ม
ยาอดฝิ่น ผู้ติดยาเสพติดใช่ไหมครับอืม
มาเป็นในชนิดของยาเม็ดฟู
ฮะเม็ดฟูที่เหมือนกับผมกินยาแก้ไอแผนปัจจุบัน่แล้วฟูสลายเสมหะอย่างนั้นอะนะ
ใช ฟูใช่ค่ะคือยาเม็ดฟูเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติที่ดีคือเขาใช้ง่ายกินง่ายเนาะก็คือไม่ต้องแบบเม็ดใหญ่ๆแล้วแบบติดคออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไอยาเม็ดฟูตัวนี้นะคะต้องบอกว่าได้รับรางวัลด้วยนะคะเป็นเวทีสากลนะคะ
เออ ครับ ครับ ครับผม
จากเจนีวานะคะประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ผ่านมาถึง2 รางวัลด้วยกันค่ะ
อ๋อ โอ้ตรงนี้ต้องบอกว่า ถ้าได้รับรางวัลเนี่ยถือว่าใช้ได้ละ
ใช่แล้วเป็นระบบเป็นรางวัลแบบสากลนะคะพี่
โอ้โหต้องบอกว่า อันนี้โดยยาเสพติดนะพูดถึงยาเสพติดก็ถือว่าเป็นภัยสังคมนะครับเราคนที่ติดเนี่ยบางทีเขาติดด้วยเหตุผลต่างๆนานาเราก็อยากจะให้เขากลับมาใช้ชีวิตปกติได้เหมือนเดิมอันนี้คือนวัตกรรมอย่างหนึ่ง
ใช่ อ่า ใช่เป็นอินโนเวชันอีกแบบหนึ่ง
ที่เราจะช่วยเขาได้
ใช่ค่ะ
ทราบมาว่าใช้ไปกว่า300ชุมชนนะขณะนี้แล้ว
ใช่คือมีการใช้นำไปใช้ในชุมชนร่วมกับ เขาเรียกว่าอะไรนะใน CB
ซีซี
10
อ๋อเอาเป็นว่าชุมชนที่แบบว่า
ติด
ติดยาเสพติดตรงนี้นะครับแล้วก็เท่าที่เขาทางคุณหมอที่ใช้เนี่ยเท่าที่ทราบมานะก็ออกรายการ
ติดยาเสพติดใช่ค่ะ ใช่
Seed Channel เราเนี่ยเขาบอกว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตรงนี้ร่วมกับท่านด้วยนะครับใครที่ติดยาเสพติดหนึ่งต้องใจต้องมีใจที่อยากจะเลิกสอง
ใช่ค่ะ
อุปยาพวกนี้ก็เสริมให้ท่านแต่สิ่งต่างๆท่านต้องให้ความร่วมมือกับคุณหมอที่ให้การรักษา
ใช่ค่ะ ใช่ เป็น innovation ที่คิดค้นมาแล้ว
โอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่ายอมรับละ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ครับอันนี้ไอที่สองละถูกครับอืม
ไอที่สองค่ะ ค่ะ I สุดท้ายนะคะก็คือ
ครับ
integration ค่ะก็คือเป็นการความร่วมมือนะคะทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนนะคะไม่ว่าเราจะทำงานอะไรเนาะถ้าเราได้รับความร่วมมือเนี่ยสนับสนุนอย่างเต็มที่เนี่ย
ครับ อืม อืม เครือข่ายอืม
เครือข่ายค่ะก็จะสามารถทำให้สิ่งที่เรา ตั้งใจจะทำเนี่ย
ครับ
มันผ่านไปได้ด้วยดีและที่สำคัญเลยค่ะมีคุณภาพ
อืม อืม
มีคุณภาพอย่างไงอย่างเช่น เรื่องของการส่งเสริมผู้ประกอบการ
อื
ทางกรมเนี่ยเขามีรางวัลนะคะคุณสมุนไพรคุณภาพซึ่งมันทำให้เราเนี่ยได้รับการยอมรับทั้งในและต่างประเทศแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับสมุนไพรได้ด้วย
ม ครับ ที่งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ที่ว่าเขาบอกว่าโอ้เอาเกี่ยวกับเรื่องเครือข่ายที่ได้มาตรฐานนะที่ผ่านเกณฑ์ผลิตยาสมุนไพรที่ได้มาตรฐาน
ธุรกิจใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่
มานำเสนอในงานเลย
ใช่ค่ะแล้วก็มีการมาจับคู่ธุรกิจ
โอ้
มากกว่าเป็น
แมทชิ่งอืมครับ
ใช่ค่ะธุรกิจ business matching นะคะมากกว่า126ธุรกิจเลยค่ะ
ครับ ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง อีกอีกหนึ่งไอนะคะที่เราส่งเสริมให้มีในด้านของเรื่องของเครือข่ายค่ะ
ครับ อันนี้เท่าที่สรุปมาในงานมหกรรมเนี่ยเราจับคู่ธุรกิจเนาะเอาแค่งานมหกรรมในงานเดียวนะ5วันเนี้ย
ค่ะ
กว่าเป็นร้อยล้านอ่ะเอางี้ดีกว่าเป็นร้อยล้านเลย
เป็นร้อยล้าน ใช่ค่ะ
นะครับแล้วปัจจุบันเราก็พัฒนาต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องยาสมุนไพรนะให้แบบว่าไปสู่เวทีนานาชาติครับ
ใช่ค่ะอันนี้นอกจากจะสร้างเศรษฐกิจภายในประเทศเนาะเรายังนำเงินเนี่ยสร้างมูลค่าให้กับประเทศของเราได้ด้วยค่ะ
อืม โอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นความหวังละสุขภาพดีเศรษฐกิจก็ต้องตามมาดีตามนะครับก็ถือเป็นความหวังหนึ่งของสมุนไพรไทยนะครับและที่พูดไม่ได้นะครับพี่อยากจะรู้ว่าผู้ประกอบการเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญตรงนี้เราก็มีให้อบรมผู้ประกอบการเหมือนกันใช่ไหมครับคุณหมอ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีหลักสูตรต่างๆนะคะของทางกรมไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการนะคะก็ยังมีในส่วนของประชาชนด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดในส่วนของผู้ประกอบการที่สนใจเนี่ยทางกรมเราก็มีการส่งเสริมในหลายๆด้านนะคะก็ลองเข้ามาดูได้ค่ะ
อืม ครับ อืม ล่าสุดประมาณไหนคุณหมอพอทราบไหมครับ
ล่าสุดที่เราส่งเสริมก็นอกจากจะมีเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ยังเพิ่มช่องทางตลาด
ครับ
ให้กับผู้ประกอบการด้วยอย่างที่บอกว่าตลาดเนี่ยทั้งภายในและก็ต่างประเทศด้วยนะคะ
อืมโอ้ต้องบอกว่าเอาละครับเป็นต้องบอกว่าเรามีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ละเกี่ยวกับเรื่องการผลักดันสมุนไพรนะครับแล้วก็รวมอยู่กับ
ค่ะ
3I ที่ผ่านมาเรามีการบูรณาการมีการพัฒนาต่างๆนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ จนถึงปัจจุบันใช่ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณหมอปอครับ
ค่ะเนาะขอไอสุดท้ายอีกนิดนึงในเรื่องของเครือข่าย
เชิญเลยครับอืม
จะพูดมาก็จะมีแต่ว่าเอ๊ะส่งเสริมประชาชนส่งเสริมเอกชนนะคะ
<laughs> ครับ
นอกจากนี้ค่ะเราก็ยังมีการร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐค่ะ
อืม
ขอไปจับในเรื่องของปัญหาในเรื่องของยาเสพติดนะคะเราก็มีการไปร่วมมือกับกระทรวงต่างๆ
อืม อืม
อย่างกระทรวงยุติธรรมนะคะ โดยการนำตำรับที่เราได้พัฒนาเนี่ยค่ะ
อืม ครับผม
ไปร่วมบำบัดให้กับผู้ป่วยยาเสพติดนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยลดอีกหนึ่งปัญหาสำคัญที่กำลังเป็นปัญหาสำคัญอยู่ในตอนเนี้ยของเราได้ค่ะพี่
อืม ครับเอาละครับอันนี้ก็ทั้งหมดก็ 3I อย่างที่บอกมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับกับภารกิจด้านการแพทย์แผนไทยนะครับเพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดให้กับประชาชนทั้งในและต่างประเทศต่อไปส่วน2ส่วน
ค่ะ
1D ที่เหลือนะครับคุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมเล็กน้อยไหมครับ
1D นะคะก็คือ Data Driven นะคะคือการขับเคลื่อนด้วยข้อมูลแต่ต้องเป็นข้อมูลที่มีคุณภาพเพื่อต่อยอดสู่อนาคตค่ะพี่
อืม โอ้โหแค่ฟังแค่นี้เราต้องบอกว่า 1D ก็เป็นความหวังนะปัจจุบันแล้วนะครับว่าเราจะพัฒนาไปในทิศทางอย่างไรนะครับเพื่อยกระดับการบริการในยุคดิจิทัลอย่างยั่งยืนครับประเด็นนี้ก็ขอเชิญคุณหมอปุ๊กครับล่าสุดทางกรมได้ดำเนินการอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับในส่วนของปัจจุบันนะคะกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะคะได้นำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นะคะ
ครับ อืม
หรือที่เรียกว่า AI อะค่ะ
ครับ
นำมาพัฒนาเป็นแพลตฟอร์มการดูแลสุขภาพ
อันนี้ผมคุยอยู่กับ AI อยู่ไหมครับเนี่ย
การแพทย์แผนไทย ไม่ใช่ค่ะน้องปุ๊กค่ะ
แล้วก็เอาน้องปุ๊กจริงๆนึกว่า AI เนี่ยมานะครับอันนี้ต้องถือว่าเป็นการพัฒนาซึ่ง
ปุ๊กปุ๊ก
ใช่ค่ะ
AI เนี่ยต้องบอกคุณหมอมันเป็นอะไรที่สำคัญทุกอย่างทุกหน่วยงานตอนนี้อาศัย
ค่ะ
AI นะครับรวมถึงกรมการแพทย์แผนไทยด้วยตรงนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาละครับและพัฒนาต่อยอดสมุนไพรอัจฉริยะเรามีโครงการยังไงครับ
ขออนุญาตเท้าความไปถึงอดีตก่อนนะคะตั้งแต่พศ
เชิญครับ
2562 ค่ะ
อืม
ซึ่งเรากรมเราได้นำ AI นะคะเข้ามาตั้งแต่ปี
อืม
62 แล้ว
ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จโดยเรียกว่าแอปพลิเคชันการถ่าย
เป็นแพลตฟอร์มเหรอครับหรือยังไง
เป็นแอปพลิเคชันสมัยนั้น
เอาเป็นแอปพลิเคชันเลยครับครับ
ใช่ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันการถ่าย รูปสมุนไพร แล้วก็คือว่าเราถ่ายรูปสมุนไพรออกมาสมมุติว่าเราไม่รู้หรอกค่ะว่า
อืม อืม
สมุนไพรต้นนี้ชื่อว่าต้นอะไรแต่เรานำกล้องถ่ายรูปไปถ่ายแล้วก็จะขึ้นออกมาว่าชื่อสมุนไพรอะไรสรรพคุณอะไรแล้วก็
ครับ อืม สมมุติหน้าผมเป็นฟ้าทลายโจร ผมถ่ายรูปขึ้นมาผมไม่รู้นะว่าข้างหน้าคือฟ้าทลายโจร
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ผมถ่ายแชะ
ก็จะออกมาว่าสมุนไพรชื่อนี้ชื่อฟ้าทะลายโจร
เขาบอกเลย ครับ
มีชื่อวงนี้ชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อนี้แล้วก็มีสรรพคุณทางยารักษายังไงบ้างค่ะ
เออ เริ่มมาก็อย่างนี้แล้วเหรอครับคุณหมอโอ้โหแล้ว
ใช่ค่ะตั้งแต่ปี62แล้วค่ะ
ได้รับการตอบรับเป็นไงบ้างครับลักษณะนี้
ก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีแล้วก็ได้รับรางวัลจากกระทรวงดีด้วยนะคะในตอนนั้นค่ะ
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะที่เราจะพัฒนามาถึงปัจจุบันตรงนี้แล้วครับมีอย่างอื่นไหมครับแอปพลิเคชันอะไรเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ยังมีแอปพลิเคชันอย่างอื่นเช่นหมอแผนไทยสู้ภัยโควิดแล้วก็แอปพลิเคชันกัญชานะคะที่ผ่านมาค่ะ
อืม อืม แอปพลิเคชันกัญชาแล้วก็หมอผู้ภัยโควิดพอปี63ก็โควิดมาแล้ว
วิ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยไอเนี้ยแนะนำให้กับประชาชนด้วยก็ได้รับการตอบรับที่ดีอีก
ชนใช่ค่ะ รับ ใช่ค่ะ
ครับและอะไรเป็นผลพวงเนาะที่เราจะพัฒนาต่อตรงนี้เพื่อที่ได้มาอัจฉริยะ
ค่ะ
AI อัจฉริยะแผนไทย AI อะไรเงี้ยครับต่อไปตรงนี้ครับ
ค่ะสำหรับในปีนี้นะคะกรมเองได้รับงบประมาณสนับสนุนมาจากกองทุนดีนะคะ
อืม
ซึ่งมี2กิจกรรมด้วยกันค่ะกิจกรรมแรกจะเรียกว่าหมอแผนไทยอัจฉริยะ
ครับผม
หรือที่เรียกว่าแผนไทย AI Doctor ค่ะพี่เอ็กซ์
อืม ครับมีความสำคัญยังไงครับตรงนี้
ก็คือว่าตัวนวัตกรรมนี้นะคะจะช่วยในส่วนของคุณหมอแพทย์แผนไทยค่ะในการตรวจวินิจฉัยโรคได้
อืม อืม เปรียบเสมือนว่า AI เนี่ยเป็นหมอแผนไทย
ใช่ค่ะ
นะครับเรานิยามเขาเลยว่า AI Doctor เป็นหมอแผนไทย
เป็นหมอแผนไทย
และผมเป็นผู้ป่วยสมมุติผมเข้าไปในเนี้ยไอแอปพลิเคชันแชทบอทตัวนี้
เป็นผู้ป่วย ใช่แชทบอท ใช่
นะครับผมจะถามอะไรเขาได้
สมมุติว่าพี่เอ็กซ์
ครับ
วันนี้เป็นไข้ใช่ไหมคะพี่เอ็กซ์ก็สอบถามมาว่าเป็นไข้
อ่าครับ อืม
แล้วก็ทางแชทบอทก็จะถามตอบมาอีกว่า มีอาการยังไงเช่นมีไข้มีไอด้วยไหมมีตัวร้อน
อืม
อืม
ด้วยไหมอย่างเงี้ยค่ะพี่เอ็กซ์
ครับ เปรียบเสมือน AI เขาเป็นหมอเลย
เป็นหมอ AI ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นไข้แล้วอยู่ดีๆมาทั้งจันทลีลาฟ้าทะลายไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ไม่ เราต้องวินิจฉัยก่อนค่ะว่า
ครับ
อืม
คือเราจะต้องสร้างเขาเรียกว่าอัลกอริทึมก่อนให้กับตัว
ฮะ
AI
ฮะ
เพื่อที่จะให้ข้อมูลอะออกมาว่าคนไข้ถามอะไรเรามาแล้วก็ step ถัดไปจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนเพื่อที่จะจ่ายยาได้ถูกต้อง
อืม โอ้ สุดท้ายพอได้รายละเอียดคำถามเรียบร้อยแล้ว
เราก็จะได้แนวทางการรักษาแล้วก็แนะนำให้คนไข้ไปซื้อยาในบัญชียาหลักได้
ถ้าคุณมีไข้ไอเจ็บคอเนาะมีอาการตัวร้อนนะครับตามที่รายละเอียดได้บอกมาให้ทานฟ้าทะลายโจรวันละ3ครั้งประมาณนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
โอ้
ละเอียดมากเลยอะ
และพวกคุณก็ตกงานเนี่ยอย่างเงี้ย
เป็นการ
<laughs> หมอแผนไทยเสี่ยงตกงานเหมือนกันนะเนี่ยครับ
ไม่
แยกตัว
อัน
ตกงานค่ะ
อันเหรอครับโอเค
เพราะว่าเป็นโรคเบื้องต้นที่เราใช้ค่ะ
อ๋อ
อืม
อันนี้เริ่มต้นที่กี่โรคก่อนครับคุณหมอ
ห้ากลุ่มโรคอาการค่ะ
ครับโรคอะไรบ้างเอ่ย
มีไข้หวัด
อืม
โรคลมพิษผื่นคันก็คือเป็นโรคกลุ่มโรคผิวหนัง
อืม ครับ
แล้วก็ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะปวดท้องประจำเดือนแล้วก็ออฟฟิศซินโดรม
ครับผม อืม หลักเกณฑ์การคัดเลือกทำไมถึงเอา5โรคนี้ครับ
คือว่าทาง กรมเองนะคะที่คัดเลือก5กลุ่มโรคนี้เนื่องจากว่าไปวิเคราะห์จากฐานข้อมูล HDC โดย
อืม
เป็นฐานข้อมูลจากโรงพยาบาลภาครัฐที่มีที่ประชาชนนะคะมารับการบริการแล้วก็
ครับ
ห้ากลุ่มโรคเบื้องต้น5 กลุ่มโรคแรกที่คนมารับการรักษามากที่สุดเราก็เลยคัดเลือก5กลุ่มโรคนี้มาเป็นพัฒนาเป็น
อืม ครับ อืม
AI ขึ้นมาค่ะพี่เอก
โอ้โหต้องบอกว่าเริ่มต้นที่5กลุ่มโรค
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้พัฒนาไปถึงไหนแล้วครับคุณหมอครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างขอจริยธรรมในมนุษย์ค่ะเพื่อที่จะจัดเก็บข้อมูลคนไข้เพื่อนำไปให้
อ๋อ อืม
train กับ AI ค่ะ
โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าเราเริ่มมาตลอดแล้วเราก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
AI แรก AI Doctor แล้วมีอะไรต่อครับตรงนี้
ค่ะ ส่วนแอปพลิเคชันที่ 2 เรียกว่า
แอปพลิเคชันนะครับ
แอปพลิเคชันโต้ตอบอัจฉริยะหรือที่เรียกว่าแผนไทยแชทบอทค่ะพี่เอก
อืม อืม แผนไทยแชทบอทมีความน่าสนใจยังไงครับ
ค่ะ ก็ถามว่าดีดีที่ดีสุดท้ายนะคะก็คือ Data Driven ค่ะก็คือจะมาตอบโจทย์ตรงนี้ก็คือ
อ๋อ อืม
ปัจจุบันนะคะกรมอ่ะมีข้อมูลกระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกกองเนาะแต่ทีเนี้ยเราอ่ะเป็นหน้าที่หลักที่เราจะต้องรวบรวมข้อมูลเหล่านี้เพื่อที่จะทำให้เป็นข้อมูลเป็นองค์ความรู้หรือที่เรียกว่า
ครับ
explicit knowledge อะค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวปลอมข้อมูลตำรับตำราสมุนไพรงานวิจัย
เออ อืม
ค่ะเพื่อ
บัญชีใบลานนี้เกี่ยวไหม
เกี่ยวค่ะพี่เอก
เกี่ยว
ค่ะ
เกี่ยวด้วย
ค่ะเพื่อที่เราจะนำข้อมูลเหล่านี้นำมาประมวลผลเสร็จแล้วก็เอาไปให้ AI train เสร็จเราก็จะสามารถให้ประชาชนอะ
อืม
พิมพ์คำถามมาแล้วก็ AI เขาก็จะตอบคำถามจากข้อมูลที่กรมรวบรวมเอาไว้ได้ค่ะ
เออ ยกตัวอย่างอีกนิดได้ไหมครับอันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้
ยก
AI Doctor เลยตรงนี้เราจะยกตัวอย่างถามยังไงสมมุติว่าอ่ะฟ้าทลายโจร
ใช่ฟ้าทะลายโจรมีชื่อวิทยาศาสตร์อะไรชื่อวง
เออ
อืม
อะไรสรรพคุณอะไรค่ะแล้วก็จะไป matching กับตัวงานวิจัยที่มีฟ้าทะลายโจรได้อย่างไรด้วย
เท่าที่ฟังมาผมพอสรุปได้ประมาณนี้นะว่า
น่าสนใจมากเลย ค่ะ
เป็นต้องบอกว่าเป็นองค์รวมทั้งหมดของตัวนั้นเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
สมมุติแค่ฟ้าทลายโจรเนี่ยไม่ใช่แค่ว่ารักษาอะไรอะไรอย่างนี้
อะไรด้วย
ทั้งนักวิทยาศาสตร์ทั้งผู้ทำงานวิจัย
ใช่ค่ะ หมอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หมอประชาชนสามารถหาข้อมูลใน
เอง อืม
ข้อมูล
รายละเอียดตรงนี้ได้เลย
ตรงนี้ได้ใช่ค่ะ
โอ้
AI ตัวนี้
ตกงานอีกไหมเนี่ย
กลัวอยู่ค่ะพี่เอก
ก็คือว่า
<laughs> แอบ
ครับ
เรา
หวั่น
ครับ
พยายามรวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะมาเป็น Data Driven ข้อมูลถังข้อมูลขนาดใหญ่แล้วก็จะเซิร์ฟประชาชนให้ได้ว่าเวลาประชาชนนักวิจัย
ครับ
อืม
องค์ถามมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสามารถที่จะตอบข้อมูลเหล่านี้ให้กับประชาชนได้
ตอนนี้พัฒนาไปถึงไหนครับ
อยู่ระหว่างการจัดรวบรวมข้อมูลแล้วก็จัดเตรียมข้อมูล train เข้า AI ค่ะ
แล้วความและเป้าประสงค์อ่ะเราสามารถใช้ได้ประมาณช่วงไหนพอทราบรายละเอียดปีหน้าใช้ได้แล้ว
ปีหน้าปีหน้าใช้ได้เลยใช่ค่ะ
โอ้
อันนี้เป็นความร่วมมือของกรมการแพทย์แผนไทยใช่ไหมครับแล้วก็
กรมการแพทย์แผนไทยและ
มีภาคีเครือข่าย
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะพี่เอ็ก
โอ้โหร่วมกับพัฒนาให้เครดิตเขานิดนึงตรงนี้นะครับแล้วก็ร่วมกับพัฒนาเอาละครับถ้าสมมุติว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
มีประเด็นอื่นไหมครับคุณหมอครับเรื่องตรงนี้ก็คือว่าพัฒนาสองตัวหลักๆตรงนี้เนาะ
ใช่ สองตัวหลักๆค่ะส่วนปีงบประมาณหน้าก็ถ้าได้งบประมาณในส่วนของการถ่ายถอนปริวัติก็จะได้พัฒนา
ครับ ครับ
AI ได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ครับต้องบอกว่าพัฒนาอย่างนี้คือเราพัฒนาไปเรื่อยๆไม่หยุดนิ่ง
พัฒนาไปเรื่อยๆใช่
นะครับเพื่อประโยชน์หลักของประชาชน
ประชาชน
ทุกคนตรงนี้โอ้โหต้องเป็นอะไรที่อยากจะปรบมือให้เลยคุณหมอเป็นไงบ้างฟังดูแล้วหมอปอ
เตรียมตัวตกงานเอาไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เตรียมตัวพัฒนา
เตรียมตัวพัฒนาตัวเราเองด้วย
พัฒนาต่อไปนะครับ AI เขาฉลาดยังไงเราต้องฉลาด
3I 1D ด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
ไปพร้อมกับ AI ตรงนี้เลย
ค่ะ
นะครับก็ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่าเป็นการพัฒนาด้าน 3I 1D นะครับการจัดการสุขภาพการแพทย์แผนไทยเพื่อยกระดับการบริการในยุคดิจิทัลอย่างยั่งยืนนะครับกับ2ประเด็นหลักวันนี้นะครับคุณหมอครับช่วงสุดท้ายเดี๋ยวให้หมอปอฝากแล้วกันนะครับว่าอยากจะฝากอะไรกับประชาชนที่ชมเราอยู่ณขณะนี้ครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะก็อยากจะบอกว่าในปัจจุบันนะคะข้อมูลเรื่องของการสุขภาพเนี่ยเราเข้าถึงได้ง่ายนะคะแต่ว่าเราจะต้องดูว่าข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือไหม
อืม
มีการศึกษาพัฒนาผ่าน
อืม
3I 1D มาแล้วหรือยังนะคะ
อ่า
อันนี้ก็จะได้เป็นความปลอดภัยกับตัวผู้ใช้เองนะคะแล้วก็มีความน่าเชื่อถือปลอดภัยน่าเชื่อถือแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ
ครับ ครับ อืม
เราจะไม่ส่งต่อข้อมูลที่ไม่มั่นใจให้กับผู้อื่นนะคะ
อืม fake news
Fake news อันนี้ต้องระวังนะคะ
ครับระวังครับ
ค่ะ
อืม
ก็ประมาณนี้ค่ะ
นะครับอย่างสุดท้ายครับเจ็บป่วยคราใดนะครับคิดถึงยาไทยก่อนไปหาหมอนะครับวันนี้นะครับเรา3คนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้ณโอกาสนี้นะครับกลับมาพบกับรายการ Seed Channel ได้ใหม่นะครับในวันอังคารหน้าเวลา 11 น.ครับต้องขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ